เอาละครับมาดูเรื่องราวของ เรขาคณิตบ้างความคล้ายนั่นเอง โจทย์บอกว่าสามเส้นนี้ขนานกันนะลูก และเขาให้ตัวเลขมาคือเลขสามเลขสิบห้าและเลขสามสิบห้า เขาถาม เอ บี เท่าไหร่คุณตั้งชื่อ x เลยเนาะ เขาบอกว่าให้เราเขียนอธิบายเหตุผลและ ความคล้ายด้วยใช้ความคล้ายพิสูจน์นะครับคุณเลยจะแนะนำสองขั้นตอนขั้นตอนที่หนึ่งคือความคล้ายอยู่ไหนครูความคล้ายอยู่ตรงนี้นะครับสามเหลี่ยมสองรูปนี้คล้ายกันรูปนี้กับรูปนี้รูปเล็กกับรูปใหญ่เลยอ่ะคุณวาดออกมาให้ดูนะรูปนี้คือรูปใหญ่ตรงนี้นะ ตัวเลขที่เราได้มาคือสามสิบห้าและตรงนี้ต้องรวมกันนะลูกได้สิบแปดมุมนี้นะที่มันอ่าเรียกว่าใช้รวมกันนะกับรูปเล็กๆตรงนี้ ไหนเรามาเทียบนะเล็กๆตรงนี้นะอืมเล็กๆตรงนี้นะเลขสาม และอ่ะไม่ได้รู้ตรงนี้นั่นแหละเราจะหาด้านนี้คือเราเช็คมุมก่อนนะมุมมัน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 เท่ากันนะคุณลูกขามุมมันเท่ากันนะเช่นคุณลูกอาจจะเช็คมุมนี้เป็นเครื่องหมายถูกก็ได้นี่เท่ากันนะ เออนะครับมุมนี้เท่ากันดังนั้นคุณลูกขาทีนี้ มุมเครื่องหมายถูกกับมุมจุดเท่ากันทั้งสามมุมก็เลยเท่ากันก็เลยเป็นรูปสามเหลี่ยมคล้ายนะอันนี้รูปใหญ่หน่อยนะ ทีนี้คุณลูกขาด้านสามเหลี่ยมคล้ายเราจะหาเพื่ออะไรครูคำตอบคือครูจะบอกว่า เราจะหา อี เอฟ ตั้ง อี เอฟ เลย อี เอฟ หารด้วยเลขสามคุณลูกค้าเวลาทำสามเหลี่ยมคล้ายเรามาระวังอย่างหนึ่งคือด้านที่อยู่ตรงข้ามมุมนั้นถ้ามันอยู่ด้านบนเราก็เอาไว้ด้านบนตัวอย่างเช่น แบบนี้นะถ้าคุณลูกเอา อี เอฟ ซึ่งมันอยู่ตรงข้ามกับมุมจุดคุณลูกก็ต้องเอาสามสิบห้าไว้ข้างบนอ่ะอีกรอบหนึ่งสามสิบห้า คุณลูกเอาเลขอะไรไว้ข้างล่างเลขสามตรงข้ามกับมุมก็ไม่ถูกฝั่งนี้คุณลูกก็ต้องเอาเลขสิบแปดเพราะอยู่ตรงข้ามกับก็ไม่ถูกขอย้ำเลยนะอันนี้เรียกว่ามุมคู่ที่สมในสมในกันกับมุมนี้เออมันเลยใช้เป็นตัวแทนกันและกันได้นะคะเป็นความคล้ายนี่เองลูกค้าเรา คุณควายตัดทอนกันให้มันฉุบฉับเสร็จสับเออมันหารกันไม่ได้เลยเหรอครูใช่อยู่นะเลขไม่สวยเหรอ สามหารได้ไงลูกสามเท่าไหร่นะ สามหกสิบแปดคุณลูกค้า นอกนั้นก็หารไม่ได้แล้วครูโอเคได้ สามสิบห้าส่วนหก ก็คือ อี เอฟ หก สามสิบแปดนะลูกโอเคกูทำครั้งแรกคุณลูกค้าจะเอา อี เอฟ ไปทำอะไรครูคุณลูกค้ามองมาทางนี้ มองมาทางนี้ทางไหนครูอย่างนี้นะเอาดูเด้อสีส้มแล้วกันเนี่ย เราจะตามหา x กันแล้วล่ะรูปนี้ นั่น สีส้มและขออนุญาตสีชมพูไม่ไม่ไม่สีม่วงหวานแบบนี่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  ตืดแบบนี้นะเอาละคุณได้สองอันนี้นะขอก๊อปปี้หน่อย ตืดนะ ลูกค้านี่ อะไรที่มันคล้ายกันบ้างครูนี่ไง เดี๋ยวนะ นี่มันขนานกันนะเฮ้ยคุณลูกเราต้องเอาสีม่วงกับสีชมพูออกจากกันเนาะ ตืดมาอย่างงี้ ตืดมานะ คุณครูคะขอช่วยเป็นระเบียบหน่อยค่ะได้ได้แบบนี้ <laughs> จริงแล้วมันสวยอยู่นะ สองนี่นะนี่นะเพื่อความสวยงาม เรามีเทคโนโลยีเราใช้เป็นประโยชน์สุดๆอ่ะ อุ๊ยอุ๊ย โอ้ยสีผู้หายอ่ะขอสีกลับมาหน่อย นี่ โอ้ยคุณลูกถ้าครูไม่ทำเล่นนี่นะเสร็จตั้งนานแล้วลูก <laughs> อะไรนะอะไรนะอันนี้นะนี่นะเนี่ยมุมร่วมที่คือมุมนี้นะมุมนี้นะมุมนี้นะเอาละนี่มุมนี้นะเอาละเลขเออตัวใส่ตัวเชือกต่อตัวอักษรก่อนแล้วกันนะลูก D dog ตัวอักษร F และตัวอักษร E เอาละตัวอันนี้ล่ะ D dog อันลูกใหญ่เลยนะ และ A เนาะและก็ B เอาละสิ่งที่โจทย์ต้องการคือ X A D dog อย่าลืมล่ะสิบแปดเหมือนเดิมนะลูกสิบแปดเหมือนเดิมเอาละ F D dog เราต้องใช้เลขสิบห้า F E เราเพิ่งได้มาเป็นสมการหมายเลขหนึ่งนี่เองใช่ไหม อ่าหมายเลขหนึ่งที่เราเพิ่งได้มานี่แหละนี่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 หมายเลขหนึ่งนี่นะดังนั้นเราขออนุญาตใส่สามสิบห้าส่วนหกคูหารเลขผิดไปเนี้ยเลขไม่สวยเลยอ่ะ ช่างมันเถอะ ไม่รู้เพราะว่าอันนั้นเจ็ดคูณห้าสามห้ามันไม่มีตัวร่วมกัน เอาละคุณลูกค่ะ เรามาตั้งเป้าหมายกันเถอะว่าเราต้องการ x นะเมื่อกี้คุณลูกยังจำได้ไหมว่าครูพูดว่าอะไรนะ ถ้าต้องการ x ก็เอา x ขึ้นก่อน คุณลูกครูเช็คมุมหรือยังอาเช็คมุมมาหน่อยเช่น เอออันนี้ไม่ขนานกันนะนะมันก็เนี่ยเนี่ยมุมนี้ก็ต้องเท่ากันแหละ นะครับคุณลูก นี่เห็นไหมอืม มุมนี้ก็ต้องเท่ากันแหละนะครับมันมันขนานกันนะ นี่แหม่นี่แหม่นี่นี่นี่ นี่มันขนานกันใช่นี่เนี่ยมุมตรงนี้กับมุมตรงนี้ต้องเท่ากันนะเออเพราะว่าเพราะว่าเพราะว่าถ้าเส้นคู่ขนานอย่างนี้นะอ่าสมมติขยายความหน่อยแบบอย่างนี้ ปึ๊บแล้วก็ปื๊ดมาอย่างนี้แล้วก็เขาบอกว่า มันมีเส้นตัดมาเส้นหนึ่งพรามมาจาก B แล้วกันนี่เขาบอกว่ามุมเนี้ยจะเท่ากันคุณลูกค้านี่มุมนี้ กับมุมนี้ จะเท่ากันนี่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 ถ้าคุณลูกมองออกเรื่องของเอ่อเส้นขนานนะนะนี่นี่เส้นขนานเอาล่ะมันมามันสามเหลี่ยมคล้ายตรงข้ามมุมจุดคือ x แล้วเลขที่มีเรามีคือตรงข้ามมุมเครื่องหมายถูกคือเลขสิบแปดนะลูกนะ เอาละ ตรงข้ามมุมจุดของเราคืออะไรเราเขียนไว้ x ข้างบนเนาะเราต้องเขียนเลขอันนี้ไว้ข้างบนใช่ไหมลูกเศษสามสิบห้าส่วนหก และตรงข้ามมุมเครื่องหมายถูกคือเลขสิบแปดก็เลขสิบห้านะลูก เศษส่วนซ้อนกันอย่างนี้คุณลูกเอาลงมาข้างล่างนะใจเย็นทำทีละอย่างนะลูกปืดเท่ากับตัวนี้คือสามสิบห้าส่วนด้วยเอาทีละอย่างนะลูกหกคูณสิบห้าไม่ต้องคูณกันหรอกครูแค่อยากจะให้เธอระมัดระวังตรงนี้เท่านั้นแหละ คือทำทีละอย่างค่ะ อุ๊ยขออนุญาตสีสีดำแล้วกัน นี่อ่ะทำทีละอย่างนะ เราต้องการ x นะลูกน้องอืมสีสันสวยงามครูนี่ เอาล่ะ ทีนี้เรามาตัดทอนกันเถอะตัดทีละสิ่งอีกละเช่น คุณลูกอยากตัดฝั่งนี้ก่อนนะคุณลูก ห้าสามสิบห้าโอเคได้ นะ ห้า ห้า เท่าไหร่นะ ห้าสามสิบห้าห้าเจ็ดสามสิบห้าโอเค สามหกสิบแปดตัดกับอีกเจ้านี้ได้เลย นี่นี่นี่อัน x ตอบเจ็ดจบแล้ว x ตอบเจ็ดนะครับ ดังนั้นเธอก็จะตอบ เอ บี เท่ากับเจ็ดหน่วยนั่นเอง เอาละอันนี้ครูอาจจะทำสองขั้นตอนนะลูกทำสองขั้นตอนก็ต้องบอกว่าทำสองขั้นตอนเกิดครูทำให้ดูแบบชัดเจนเลยก็เลยอาจจะดูแบบค่อยๆเป็น step ช้าๆนะลูกตัวพอรูปมันใหญ่รูปเอ่อตัวหนังสือครูเลยใหญ่ตามเลยนะจริงๆตัวหนังสือครูเล็กสวยๆเนี่ยสวยงามนะเดี๋ยวครูย่อให้ ปั๊บบูดูสิสวยงามเป็นระเบียบบอกเลยนะ อันนี้ก็ย่อลงเลยครูมันดูน่ากลัวใช้อยู่ ลูกกาขออนุญาตย่อเลยจึ๊บนี่อุ้ยดู ดูแบบดูไม่ลายกาดขึ้นมาทันที อ่ะเลขหนึ่งคุมมาด้วยนะขั้นตอนที่หนึ่งนี่จบแล้ว สวยงามอธิบายซ้ำอีกรอบสิครูนี่นะเราต้องการอะไรนะ ต้องการ x ตรงนี้งั้นเราต้องใช้ด้านนี้มาช่วยเพราะว่ามันมีตัวเลขเยอะกว่าอันนี้อืม รูปใหญ่คล้ายกับรูปนี้ เหตุผลที่เราพยายามทำคือเอา อี เอฟ ตั้ง นี่ เพราะเราจะเอา อี เอฟ มาเชื่อมกับฝั่งนี้นั่นเองถ้าได้ตรงนี้มาหมุนเอ่อเรียกว่าเรียกว่าสามเหลี่ยมคล้ายฝั่งนี้ก็ได้เหมือนกันเนาะอ่ะลองดูคลิปซ้ำๆก็ได้เนาะไม่ต้องพูดซ้ำหรอกแต่มันจะยาวกว่านี้โอเคเดี๋ยวเจอกันลองนัดกับดรวีนะครับสวัสดีครับ